ลงกับเรา
คนดีปิดประตูให้ด้วยกูอะ
ดีไม่ห่างเหิน
ออนสแกนคืนดิ ออนสแกนคืนดิเนาะเออ
ตรงข้าม
ข้างๆเลยล่ะ
ไหนวะ ขอยิงสะกิดไข่เลย
เข้ากล่องเข้ากล่อง
โดนอีกนัดหนึ่ง
เจ็บหนีแล้ว
ปิดประตูไปแล้วอะ
โดนไปสองนัด
อยู่ไหนเว้ย
อยู่ใต้
เจ็บเจ็บกอแตกกอแตกกอแตก ดาว
โอ้มันก็ติดเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยมากติดถังแก๊ส เจ็บเจ็บเข้าเนื้อแล้วแหละ
ไหนวะมาร์คไหนดิ
นี่อ่ะ ข้างบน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 
สวยไอ้เหี้ย
มีอีกมีอีก
นี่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 
ไอ้อุ้ยหน้ามึงอะ
ไปหายอุ้ยไปหายอุ้ย
ตาย
โอ้ ข้างล่างอะ
ระเบิดน้ำวิธีไปก่อนไป
มันโดน
เฮ้ย กอแตกกอแตกกอแตกอุ้ยกอแตก เออ ไอ้เวนอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยกดให้กูหน่อยสักครู่
กดอยู่
กดอยู่
แป๊บ
มันกดกูอยู่
มันปาติมันปาติถอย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  ตัด
ไปบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยล่วงไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยกูล่วง
ไอ้อุ้ยหลายตี้วะ
ออกซ้ายออกซ้ายฮอนออกซ้าย
เอามาเอามากดให้ เชี่ยกระสุนไม่มีว่ะไม่อยากบวกไกล
เมียมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
บนบ้านเรามีบนบ้านเรามี
อ๋อเชี่ยตัวปลอม บ้านเรามีก็เข้าบ้านเราดิ
บนหลังคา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 
ดาว
เชี่ยกระสุนไม่มีไม่อยากบวกไกล
ไม่มีเลือดไม่มีเลือดไม่มีเลือด
โดนไป 28 โดนไป28
เจ็บเจ็บ
แป๊บแป๊บ มาร์คดิเหรอ
ไม่มีเลือด
เจ็บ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 ก็แตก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 
ชิวก็ไม่มีไม่มีเฮียอะไรเลย
ดาวหนึ่ง
เจ็บเออ
มันปั๊มมันเหรอ
ก็แตกแล้วอ้วนก็แตกแล้วสวย
ตายตายตาย
เหี้ย แม่มาดิสัตว์ให้ทั้งตี้พวกมึงอะ
เจ็ดเค
assist ทั้งนั้นเลยกูอะไม่ใช่หรอก
ไอ้สิกูก็สองไอ้สัส
assist กู5
คนที่ได้คือกูครับบอกเลย
มึงลาดไอ้เหี้ย ต้องการ heavy ครับผม
ใครมีชิวใหญ่มั่งอ่ะกูอยากได้ชิวใหญ่อ่ะ
ให้ได้อันเดียวอ่ะ
ตอนมีเท่าไหร่
นี่กูให้อีกอันหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงปั๊มเลือดอยู่ ไม่มีเหี้ยอะไรสักอัน
แล้วกูกดโอโต้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายละใหญ่อันเดียว
ไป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 
ไม่ศพมันมีแค่นี้เองหรือ
ก็น่าดิกูยิงตายตายสามอ่ะ
งั้นก็3 ศพตัวแหละ
ตายปะ
ไม่ตายเหี้ยได้แต่ assist
อันไหน
แอซิดล้วน
assist ไป5ไอสัตว์
damage 1,600อ่ะซ้ายซ้ายมีไอ้นี่ฮอกอาย
ฮะ เล่นอะไร
ถ้าทางซ้ายมีฮอกอายไม่ดีหรอกปั๊บปั๊บปั๊บ ฮอกอายใกล้ๆเลย
ลอยลอยลอยสักพักแล้ว
เนี่ยหน้ากูเนี่ย
ออกอายไป
มึงไม่ mark เลยอ่ะ
นี่กูมาร์คให้อ่ะ
เจ็บเจ็บ
ฮอกอายเจ็บ
มันบินหนีไปแล้วของอายมึงอะ
ถอดสแกนอีกรอบได้ไหมเพื่อน
ไม่ได้10 วิ 3 2 1ทางไหน
ทางเนี้ย
ซ้าย
ไม่เจอไปไกลแล้ว
มันบินได้นะไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
มันมีอีกตัวนึงมีสองตัว
พาเพื่อนบินไปแล้วมั้ง
เชี่ยตกใจหมดเฮ้ย
นู่นนู่นไกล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 หรือหลังวะ
ข้างหลังยิงมาข้างหลังยิงมา ยิงพ่อมึงเหรอ
ไกลวะ
ออกเถอะออกมานี่เถอะ
ยิงหาพ่อมึงกะ
พอมีรอยตีมาทางนี้มะ
ไม่มีไม่มี
เออ
อยู่หน้าหมด แรงมากวงอะ
ตรงนี้ตัวสามตัวที่หนึ่ง
ปล่อยไปก่อน มันเหลือ3ตีไม่อยากบวก
ไอฮอนเนี่ยเพิ่งสแกนไอเหี้ยมึงสแกนไกลยังวะ
มีรอยอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บ้านนั้นอะ ยิง
เห็นละ ประตูนั้นเลย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหมี jump pad อยู่เว้ยได้อยู่ เรากันวงสักพักแล้วเราก็ jump pad ไปเลยไหม <laughs>
ให้มันยิงเล่นนะ
เออให้มันยิงก่อน3
จบตอนนี้
สควอตเองอ่ะ
จบตอนนี้กูโก2
เฮ้ยคูณ20เองเดี๋ยวพึ่งสิ
ยิง9 assist 2อะครับ
ยิง3 assist 5ครับไอสัตว์ ไปมันบวกกันแล้ว จำไปดูลาดราวกันแล้วกัน เฮ้ยล่วงกูล่วงกูล่วง
ขอแดง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้อุ้ยไอ้เหี้ยมึงยิงอะไรของมึงเนี่ย
กูยิงเหี้ยอะไรมันยิง โดนโดนโดนมันโดน โอ้โหโอเซกแดงชิบหาย
เกือบโดนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยโปรเทค
เฮ้ยไม่เป็นไรเรามี jump pad
แพทใครก็ไม่รู้นะ
แล้วใครมันมายิงโอ้โหวงไฟตรงนี้เนี่ย
จะมีใครก็มันไงแต่
ก็ถามมันดิ ก็ถามมันดิ อุ้ย
ตอนแรกก็ออกกันไหมรอฮอน
โอ้โหซ้ายยิงกูขวายิงกู
ฝ่ายตี้เหรอ
เออ
แล้วใครต่อยกูเนี่ย
อุ้ย
ระวังขวาระวังขวามันจะเอาเราก่อน เฮ้ย โดนได้ไงวะ ออกเฮ้อะ
ใกล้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 มาใกล้มาใกล้มาใกล้มา
อ๋อ ไอฮอนออก
โอ้โหข้างหน้าก็มี
ต่อแตกหมดแล้วกูเนี่ย
ไอตีเราต้องเอาตีหน้าก่อน
หน้ามีหน้ามีหน้ามี
หน้าเจ็บ
แตกโอ้โหพ่อมึงระเบิด
อุ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัวท้ายสุดท้าย ท้ายอยู่นี่
ตีหลังมาว่ะ ตีหลังยัดอ่ะ ไกลไกลไกล
โอ้โหไม่ทัน
ห่วยไอ้ตีหลังแม่งเสือก โอ้ยระเบิด กระเด็นเลย
โทษทีว่ะ